สวัสดีครับ ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างครับ สตาร์ท เสียงดังแป๊กแต่ไม่มีอาการติดนะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูวิธีแก้ไขปัญหาเบื้องต้นกันนะครับ อ่า เบื้องต้นเปิดฝากระโปรงรถขึ้นมาก่อนเลยครับ แล้วก็นี่ครับ อุปกรณ์ นี่เลยครับตำแหน่งนี้เลยครับ เดสตาร์ทครับ เคาะๆไปครับ ลองดูนะครับ เรียบร้อยครับ ติดครับ อาการไดสตาร์ทกำลังจะใกล้ไปเกิดได้ครับ อันนี้แก้ไขเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ